สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าวัดป่าอรุณธรรมบ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ บรรยากาศการต่อคิวนะครับ ขณะนี้ก็ ทุ่มสามสิบนาที ทุ่มสามสิบนาทีนะครับ ทุ่มครึ่ง วันที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ต่อคิวนะครับ รถที่เห็นอยู่เยอะๆนี่คือคิวของวันที่เก้านะครับไม่ใช่คิวของวันที่แปดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศนะครับ นี่ครับที่เห็นอยู่เนี่ย อันนี้ด้านหน้าวัดนู้นทางวัดนะครับ ผมยืนมาอยู่ ระหว่างทางกึ่งกลางนะครับ ที่จะเข้าวัดนะครับ เพราะว่ารถผมจอดอยู่ถนนใหญ่โน่นครับ เมื่อตอนกลางวันเข้ามาไม่ได้ เมื่อตอนกลางวันคิวยาวเหยียดนี่ก็คือคิวของวันที่แปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ตอนนี้คิวของวันที่แปด รถของอ่าลูกศิษย์ที่มารอกราบ หลวงพ่อในวันที่แปดเนี่ยก็ได้ออกไปพักตามบ้านพักต่างๆ ตามรีสอร์ทที่จองไว้แล้วนะครับ ที่รออยู่นี่ก็คือคิวที่จะมาต่อใหม่ ที่จะเข้ากราบหลวงพ่อท่านในวันที่เก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ หกสิบคิวเหมือนเดิมนะครับนี่ตอนนี้ก็เราเดินไปดูนี่ บางคนได้นอนอยู่นะครับ เห็นไฟไม่เป็นกระท่อมครับเนี่ยอยู่กระท่อมครับ อันนี้เราจะเดินมาบริเวณ ด้านหน้านะครับ ท่านผู้ชม นี่ คิวรถยาวเหยียดเลย
เอาละบัดนี้อันซุ่มอยู่เถียงหน้านี่ก็ซุ่มมาน้ำเฮาเขาเจ้าไปอยู่เถียงหน้าแม่นบ่
นี่ นี่ครับ
อันนั้นนอนสองคืนตินั่น
<laughs> บรรยากาศมืด
เอาเราเออเฮาหนีจากนี่บ่ได้เด้รถ
นี่ครับ
เอาบ่ได้เลยแล้วเฮาก็สิได้ไปอยู่ท้าย
นี่นะครับยาวมาจนถึงทางนี้แล้ว ดู นี่คือคิวที่ จะเข้ากราบหลวงพ่อท่านในวันที่เก้าตุลานะครับ รถก็มาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม รถเข้ามาเรื่อยๆคิวยาวมาก นี่ นี่ครับ ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบนะครับ ประมาณสักสี่สิบกว่าคันนี่แหละ นะมาถึงตรงนี้นะครับ ประมาณสี่สิบกว่าคัน คันที่จอดอยู่นี่ถ้าจะรอกราบ นมัสการหลวงพ่อท่านก็จะต้องนอนสองคืนนะครับ ก็คือคืนนี้ แล้วก็ คืนวันที่ คืนวันที่แปดครับ คืนนี้ก็คือคืนวันที่เจ็ด แล้วก็คืนวันที่แปดอีกหนึ่งคืน นะครับ ก็เป็นนอนสองคืนนะครับท่านผู้ชม อันนี้ยังว่างนะครับท่านผู้ชม นี่ยังว่างอยู่ถ้าคิวหกสิบเนี่ยก็น่าจะประมาณนี้แหละเมื่อเช้านับดูนะครับยาวมาถึงเสาไฟนี่แหละ คันที่หกสิบนะครับเมื่อเช้าเนี่ยจากประตูวัดมานะครับ แต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยรถเยอะมากยาวไปนู่นข้างนู้นข้างนู้นนะครับ นี่ ยาวไปจนแบบว่า ริมถนนนะเต็มหมดเลยนะครับโน่นรถผมก็ยังจอดอยู่นู่นอยู่เลยครับ ผมเข้ามาไม่ได้นะครับเมื่อเช้านี้ นี่ ที่ที่เนี่ยครับ เนี่ยรถมาอีกแล้วนะครับ นี่อันนี้ก็คือมาต่อคิวทั้งนั้นแหละนะครับที่เข้ามาเนี่ยต่อคิว นี่ครับตรงจุด ตรงจุดนี้นะครับน่าจะเป็นคิว ที่นั่นมาถึงนะครับนี่วันนี้คิวเต็มนะวันนี้นี่ก็คือหมายความว่าที่มาวันที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เป็นการรับคิวของ วันที่แปดนะครับที่จะเข้ากราบหลวงพ่อในวันที่แปดนะครับเต็มนะครับ ก็คราวนี้ ส่วนของวันที่เก้าที่จะเข้ากราบหลวงพ่อท่านก็ รถก็น่าจะประมาณนี้แหละเขาถึงเอาเก้าอี้ตัวนี้มาตั้งไว้นะครับ นะครับรอดูนะครับว่าวันพรุ่งนี้นี่ จะเริ่มต้นยังไงกันอีกนะครับ ผมเองก็จะมาเกาะติดสถานการณ์ ให้กับศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อท่าน ได้ทราบนะครับได้เห็นเหตุการณ์ ที่สดๆเลยนะครับที่หน้าวัดก็ติดตามกันไว้นะครับ ผมเองก็จะ พยายาม เก็บรายละเอียด ข้อกำหนดอะไรต่างๆนะครับกฎระเบียบ ให้กับ ทุกท่านได้ทราบโดยทั่วกัน นี่ครับ ผมจะมาเอารถแล้วนะครับมาคนเดียว มืดๆครับครูหลอดก็จอดรถด้านในนะครับ มาตั้งแต่เช้าจนมืดเลยนะครับวันนี้ นี่นะครับท่านผู้ชม มืดมากมืดมาก จะกลับบ้านแล้วนะครับ นี่จะกลับบ้านแล้ว ถ้าใครนะครับต้องการ อาสอบถามรายละเอียดเรื่องคิวเรื่องเส้นทางต่างๆที่จะเดินทางมานะครับก็ โทรมาได้นะครับที่เบอร์โทรศูนย์ หก ห้า สาม ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่งนะครับ ศูนย์หกห้าสามศูนย์หกห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะครับเป็นเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์ ของก๊อกก๊อกนิวนะครับโทรมา ได้นะครับแน่นรถก็เข้าไปในวัดนะครับนี่เห็นไหม มาเรื่อยๆครับผมว่าอีกหน่อยก็เต็มแล้วเนี่ยครับทางเข้าวัดนี่เห็นไหมรถยาวเต็มหมดเลย หกสิบคิวนะครับสำหรับ ในวันที่ เก้านะครับตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่จะเข้ากราบหลวงพ่อท่านครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ก๊อกก๊อกนิวด้วยนะครับมืดแล้วกลับบ้านครับ